งวดที่แล้วนี่บ่ถูก
บ่ถึก
แม่นครับว่าเลขมันออกตัวเก่ามันอั้นหลายมันแปดสาม
ไม่ถามโคเด้องวดที่แล้วถูกบ่
แปดสามกับสามสอง
งวดที่แล้วถืก
จนว่า
ถูก
บ่
มันอ่านแล้วก็ไม่ซื้อ
แล้วนี่บ่
ถืกบ่
ถูก
อ่านหลายโพด
สามสองตรงตรงๆแม่น
ถืก ถูกสามสองตรงๆ แต่ว่าได้ยินข่าวว่าถูกหลายคนอยู่ในสามสอง
หลาย
หลายเมื่อทุกคนนั่นแหละ
เลขก็มาแต่ใส
ฮะเลขขี่ข้างคาก
ที่ซิ่วก็ถูก
กิกกิกังกะ
แม่น
งวดนี้ได้ตัวใดงวดนี้
งวดนี้น่าแปดน่าจิมา
แปดนาทีมา
เออ
แต่ว่ามื้ออื่นวันพระให้ลุงไปกับผมเดี๋ยวผมจะไปเอาคนกระเดา
คนกระเดา
ก็นะเว้าที่ว่าผมขายหมูที่ว่า
ไปพรุ่งนี้วันพระ
อ๋อวันเอาเคยถือถึงงวด
เออให้ไปกับผม
เออบอยมัน
แม่นสาม
อ่าตอนนี้
เคยถูก
งวดติดต่อกัน
ถูกติดถูกสามงวดติด
ไปทำคลิปทำหยังนะ
วางที่มันถูกวางนั่นนะสามตัวสามหมวดติดกันน่ะนะ
ถือสามตัวสามงวด เอ้าแต่ว่างวดนี้คิดว่าแปด
แต่มันว่า
จดสองหาแปดน่ะจดสองหาแปด
น่าจะแปดมา
เออนั่นแหละ
แต่ว่าฝันแล้ว
พันแล้ว
เออว่าน่าจะแปดแปดที่มีงวดนี้
แปด แปดกับแปด
แต่ว่าเลข
ในเซียนหมูสามหัวเหรอ
ถ้าว่าตัวเก่านี้
เออเย็นได้เส้นหัวเส้น
ว่าลุงโจ
อาจจะมีอาจจะเลขตัวเก่าที่ออก
หัวหมูสามหัวเนาะมันบุญน่ะ กูนั่นบอกว่าคันมึงจะ
อืม
มันฝันเห็นแต่เกี่ยวก็เก่าๆ
บวชเส้นหัวหมูคันเส้นหัวหมูแล้วมันไม่ถูกเลขเส้นหัวหมูสามหัวหนูไหนถูกเลขไรจนได้เส้นหัวบุญเนาะ
ไปเด้อไปเด้อเดี๋ยวไปเอาเลขนำกัน มื้ออื่นวันพระ
ก็สิพาลุง
วันพระ
ไปเอา
ไป
เออหมื่น
เลข
อืม
พรุ่งนี้แปลวันพระ
ซ้ำเลยลงมาบาท
อืม
ตามไปลงมาบาท
ทำคลิปทำหยังประมาณมันเข้า
เออหาแต่มันเขานะไม่ได้อยากได้ไอ้เลขนั่นนะอัดเป็นตัวละพันเพราะได้เงินใช้ดู
ไว้ก็ซื้อคือกันแหละตัวละพันแต่มันไม่ถูกตัวละพันมัน
มันไม่ถูกตัวละพันมันถูกตัวละยี่สิบบาท
ตัวละยี่สิบบาทนี่แหละ
เองก็ว่าตัวหนักเนาะเอาตัวละพันเนาะ
เออ
ก็อันอันเป็นหาสิบกว่าตัวเนาะ
งวดก่อนในมันใจเลยงวดก่อนว่ามันใจมันจะออกสามสอง
สิซื้อตัวใดก็อันหาสิบกว่าตัว
โอ้
ซื้อสามสองเสือกไม่ออก งวดนี้ก็มันใจคือกัน แต่ว่ามาซื้อตัวละยี่สิบบาท
วิ่งข้ามถนนมาแล้ว
โอ้
ข้ามถนนกลับไปกลับมาเมียมันรถจะเหยียบตายวันไหนดอก
เสียศูนย์ยังวะ
ไม่นานดอกมันกระดูกคือกันได้มันมีรถมันก็มองนั่นมองนี่
สามสองสองสาม เดี๋ยวครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราแปลเลขด้วยกันนะครับพรุ่งนี้วันพระ
กูนี่แหละมองไปทางไก่
อ่าพวกนี้ไปนำกัน
ยาน
แต่ว่างวดนี้คิดว่ายี่แปดแต่ว่าแปดอาจจะมาอยู่ดอกสงสัยสงสัยอยู่แปดนี่
แปด งวดนี้มาแปดเลย
อืม
งวดนี้นี่แปดจีมา
แปดกับแปดห้า
แปด
แต่ว่าแปดมันจะติดตัวไหนมา
เออ แปดห้าแปดหนึ่งแปดสาม
เออ
แปดเจ็ดแปดหก
เดี๋ยวไปรูปเบิ่งเดี๋ยว
แปดสาม
ฝันแล้ว
มื้ออื่นก็รู้
งวดนี้มันพ่วงแปดมาแล้วงวดงวดที่แล้วนี่ฝันอย่างงี้แหละว่าโอ้ยว่า
ว่าเลขเข้า
แปด
สามสองนี่ฮะมันจีออก
ปัดถูกก็ถูกยี่สิบบาท
ออกตัวเก่ามัน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
โอ้ สวัสดีครับพ่อใหญ่อ้วน
เออ
โอ้ยบ่หายเห็นหายหน้าหายตา
เออพอพออันนี้พอ
พอพอครับ ยกมือมาแต่ไกลเลยพอคอยว่าแต่เจ้า โอ้ สวัสดีครับ สวัสดี
ยังอยู่คือเก่าครับ
ยังอยู่คือเก่าเป็นบ่
ซิกเราแล้วบ่นี่
พอ
พ่อใหญ่อ้วนเจ้าวะงวดที่แล้วเจ้าว่าเก่าแปดเห็นไก่เลยเก่าเก่าแปด
พอมา
งวดนี้ตัวใดเอา
งวดนี้สิบสามครับซื้อเลย
อีกแล้วซื้อเลยสิบสาม
ผู้ใดบ่ซื้อก็สร้าง
ผู้ใดบ่ซื้อกระซังเมาบ่นี่
ว่าเลขมันจะออกไก่เคียงตัวเก่า
บาตี
งวด
เอายกให้เลย
พ่อใหญ่อ้วนสิบสามใครบ่ซื้อกระซังเอาแต่ว่าเลขงวดนี้มีแปดนะครับ
น้ำกระท่อม น้ำกระท่อมได้นี่
งวดนี้มีแปดเดี๋ยววันพระเราจะไปตามเลขกันนะครับ วันพระวันพระพรุ่งนี้เดี๋ยวไปเอาเลขกัน
น้ำกระท่อม
วันพระวันพระ
ครับ
ดีอะไรเป็นไรคือว่ากูใจดีเถอะ
สาธุยกมือถ่วมหวยเราเป็นอีหยังนี่เจ้านี่
แต่กูไม่ใจดีลูกเคยที่อยู่น้ำกูได้นี่
ไปเจ็ด
กูด่าอะไรนี้หมดตัว
พ่อใหญ่อ้วน
ไอ้เขียวไปดูรถส่วนมัน
อืมอ่านั่งนั่งพ่อใหญ่อ้วนเออหายหน้าหายตา
สิบสามเลยครับ
สิบสาม
ผู้ใดบ่ซื้อก็สร้างคอยสิซื้อ
คอยสิซื้อ
ว่ามันจะออกสองสองบ่งวดนี้มันออกสามสอง
ก็สร้าง
แต่ว่าแน่ๆเด้อสองสองเลขนี้
เออสองสองนี่อาจจะมาเด้องวดนี้เบิ่นสองสองนี่งานเขา
แปดสองสอง
อืม
แปดสองสอง
หนึ่งสามสามสองเนาะของมาสิมา
งวดที่แล้วก็ถูกอยู่นะครับ แต่ว่าซื้อน้อยสามสองสองสามนะครับ นี่เขาบอกว่างวดนี้พี่ใจบอกว่าแปด
เบิ่งมันมันผ่ามัน
โอ้ถ้าว่าถ้าว่างวด
มาแน่นอน
ถ้าว่ามันออกงวดที่แล้วนะ
อืม
จังเลย
จังเลยเนาะ
โอ้ยหมาน้อยอิ่มขี้น่ะ
เย ยายอ้วนได้จักบาท
เออ แปดมางวดนี้แปดนะครับแปด.